สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาอาถอดเจนที่มันมีรอยย้ำให้ชมนะครับอ่านี่นะครับ สังเกตดูนะครับเห็นไหมเจนที่มันมีรอยย้ำเนี่ยมันจะมี มันจะมีหมุดเป็นตุ่มเล็กๆอยู่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข็มมันก็จะดึงออกมาไม่ได้นะครับ เข็มมันก็จะดึงออกมาไม่ได้นะมันจะค้างอยู่อย่างนี้นะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีหมุดย้ำนะครับเขาเลยเรียกว่าเจนย้ำนะครับ อ่าเจนย้ำตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ในรุ่นตะเกียงของฝั่ง ยู เอส เอ รุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นพวก สองแปดหก นะครับไอ้พวกอ่าสองสองหก สองสองเก้า นะครับ หรือ สองสองสอง บี บางรุ่นก็น่าจะเป็นเจนย้ำนะครับ พวก สองเก้าห้า สองเก้าศูนย์ พวกนั้นนะครับ อ่ะ วิธีการแรกเลยนะครับ ก็คือต้องเอานมหนูออกก่อนนะ การถอดเจนย้ำเนี่ยผมจะถอดนมหนูออกก่อนนะครับ อันนี้ ผมหมุนออกง่ายๆนะ ปกติแล้วผมก็จะใช้คีมมันถอดมันออกมานะครับอ่าเสร็จแล้วพอเราได้อย่างนี้นะครับ อ่าให้หานะผมส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้ประแจเลื่อนนะครับ ประแจเลื่อนนะครับ เพื่อที่จะอ่าใส่เห็นไหมเนาะ อ่าเห็นไหมให้มันเป็น อย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราเราจะได้เคาะตัวย้ำมันออกได้นะครับ อ่าอย่าไปวางบนโต๊ะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเข็มมันจะหักนะครับ ให้อยู่ข้างนอกเลยนะครับ ให้เข็มมันไม่ไม่โดนอะไรอ่ะอ่านี่นะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ไขควงปากเบนนะครับ ไขควงปากเบนตัวเล็กๆ อย่างนี้นะครับ กับอ่าเอาคีมนะครับ คีมเล็กๆก็พอนะครับ ในการตอกมันออกมา มา เดี๋ยวผมจะทำให้ชมนะครับ ก็คือครับก็นี่นะครับ ก็เอาเข็มนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่า สำคัญนะ อย่าให้เข็มไป ด้านล่างมันอย่าไปให้มันมีมีอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาเราเคาะลงมาเข็มมันจะมันจะยาวออกมานะครับ เดี๋ยวมันจะไปชนอะไรเข็มมันก็จะหักได้นะครับ ก็คือนี่นะครับ เอาผมเอาประเจเลื่อนนะครับ ให้พอมันพอให้เข็มมันลอดได้ก็พอนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ ใช้ไขควงปากเบนตัวเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็เคาะลงไปนะครับ เคาะให้ตัวหมุดย้ำด้านในมันอ่ามันหลุดไปด้าน มันออกไปด้านหน้าก่อนนะครับ เคาะนะครับค่อยๆเคาะนะครับ มันจะแข็งๆหน่อยนะครับ อ่ะออกแล้ว เลื่อนไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเคาะไปเยอะนะครับ นี่เห็นไหม เข็มมันจะโผล่ออกมายาวเห็นไหมครับ เห็นไหมอ่าเห็นไหม ถ้าถ้าเราเอ่อ มีอะไรอยู่ด้านล่างเนี่ย เข็มเรามันก็จะหักได้นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาครับ โอ้ เสร็จแล้วก็ดึงออกมันออกมานะ ดึงมันออกมานะครับ ตัวนี้มันหลุดออกมาง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าอ่า บางตัวมันก็ง่ายนะครับ แต่บางตัวมันก็ต้องดึงออกมาอีกครั้งหนึ่งนะ ดึงก็ดึงก็ผมจะใช้คีมนี่แหละครับ หนีบกับตัวอ่าตัว นี่นะครับ ปลายงอมันอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงก็ดึงเบาๆนะ อย่าไปดึงแรงนะครับ เดี๋ยวมัน กระแทกใส่ใส่เรานะครับ อ่านี่ครับ มันก็หลุดออกมานะครับ ตัวตัวนี้นะครับเป็นตัวย้ำนะครับ แล้วก็เขาจะย้ำเข็มไว้เห็นไหมมันจะมันจะถอยออกมาไม่ได้เนี่ยเขาจะย้ำเขาจะย้ำ ตีแบนอยู่ตรงเข็มเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวย้ำนะครับ อ่า เสร็จแล้วด้านในมันจะมีท่อกระดาษอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการเคาะออกมานะครับ อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาครีมค่อยๆดึงออกมาครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมมัน มันเริ่มแตกกรอบแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะหมดอายุนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วผมก็จะไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ อ่า เปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนมาใช้ ตะแกรงทองเหลืองเลยนะครับ ตะแกรงทองเหลืองเนี่ย อืม มันมีข้อดีมันมันดีกว่าท่อกระดาษตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเอาไฟเนี่ย เผาไปที่ท่อเจนได้เลยนะครับ เพื่อทำให้อ่าน้ำมันเบนอ่าน้ำมันเบนซินอ่ะมันระเหยได้ไวขึ้นนะครับ ตะเกียงเราไฟก็จะไม่ไม่ลุกท่วมเยอะนะครับ ตอนตอนเริ่มจุดนะ ก็คือเราเอาไฟแช็กอ่ะ จ่อไปที่ท่อเจนได้เลยนะครับ ให้ให้ไอตัว ตะแกรงทองเหลืองเนี่ยมันสะสมความร้อนได้เลยไม่เหมือนกระดาษครับ ถ้าเราเอาไฟแช็กจ่อไปที่ท่อเจนเนี่ยกระดาษตัวนี้มันจะไหม้กรอบก่อนนะครับ มันทำให้พอไหม้กรอบแล้วมันก็จะแตกเป็นผงๆอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมมันก็แตกเป็นผงๆเงี้ยมันก็จะไปอุดนมหนูนะครับ มันทำให้ระบบ เราสกปรกทำนะครับทำให้ตะเกียงเราอ่า อ่าวูบวาบนะครับกระพริบนะครับไม่ไม่ไม่นิ่งนะครับอ่านี่นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ ตัว อ่าตะแกรงทองเหลืองเข้าไปเลยนะครับ ก็คือประกอบใส่เข้าไปนะครับ ระวังเข็มด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้สองสองสองเนี่ยมันเป็นเข็มเล็กมากนะครับอ่าเสร็จแล้ว ก็ อ่าใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตอกให้มันไปอยู่ในตำแหน่งย้ำตำแหน่งเดิมมันนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ เอาออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ดันมันลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็ตอก มันจะดัง มันจะมีนิดนึงครับ อ่า เนี่ยได้แล้ว มันจะเข้าล็อกมันแล้วครับ มันก็จะเอาไม่ออกแล้ว อ่า พอมันเข้าล็อกมันปั๊บ เข็มมันก็จะไม่หลุดเนี่ย เห็นไหม เข็มมันก็จะไม่หลุดแล้ว นี่นะครับ การถอดประกอบนะครับ เจนย้ำนะครับสำหรับตะเกียง Coleman นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากเพจโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ